รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย รอยยิ้มได้เกิดขึ้นแล้ว และจะเกิดขึ้นอีก 1,400 แห่ง แค่ช่วยแยกขยะกับโครงการ แยกแลกยิ้ม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันปวีณาสิงห์บูรณา นี่คือรายการโลก 360 องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ยังอยู่ที่ซีรีส์เรื่องของวัฒนธรรมทางด้านอาหารการกินในภูมิภาคนี้นะคะ เรานำเสนอเรื่องนี้เพื่อที่จะเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์กับประเทศพวกนี้ให้มากยิ่งขึ้น และวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปยังประเทศที่ต้องบอกว่ามีการแบ่งปันหรือว่ามีการแชร์กันมากที่สุดกับวัฒนธรรมไทยค่ะคุณผู้ชมคะ เรากำลังจะไปยังประเทศที่ชื่อว่ากัมพูชา กรุงพนมเปญคือเมืองหลวงที่สะท้อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของชนชั้นบนในกัมพูชาได้เป็นอย่างดี ร้านอาหารชั้นเลิศและของกินดีๆ ทั้งจากในและต่างประเทศก็มารวมกันอยู่ที่นี่ แต่เมืองนี้ก็ไม่สามารถสะท้อนภาพวัฒนธรรมอาหารการกินของชาวกัมพูชาได้อย่างแท้จริงนะคะ ถ้าอยากเห็นความเป็นอยู่ของชาวกัมพูชาโดยภาพรวม เราก็ต้องออกนอกเมืองค่ะ
ออกจากกรุงพนมเปญมาสักประมาณ 70 กิโลครับ เรามุ่งหน้าสู่ทางเหนือไปจังหวัดกำปงจาม ที่นี่เป็นจุดพักนักท่องเที่ยวครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมาแวะรับประทานอาหาร แวะเข้าห้องน้ำ เกือบทุกคนจะใช้เวลาอยู่ที่นี่นานมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับ ว่าทำไมเขาถึงชื่นชอบที่นี่กันนะ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่านี่คืออาหารพื้นเมืองของชาวกัมพูชา
ตัวนี้เอาไปหนึ่ง
เพราะเจ้าพวกแมลงทอดแล้วก็แมลงปรุงรสเหล่านี้เป็นของรับประทานเล่นเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยความแปลกทำให้นักท่องเที่ยวที่มาพบเห็นนั้น ต่างก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่า คนกัมพูชานั้นรับประทานแมลงเป็นอาหารหลัก
และที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือเมนูแมงมุมยักษ์เนี่ยครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอาปิง มันๆกรอบๆ แล้วเขาก็ปรุงรสเค็มๆหวานๆ ก็อร่อยดีเหมือนกันครับ บางคนอาจจะคิดว่าหยีไม่มีอะไรกินเหรอทำไมต้องเอาแมลงมากิน แต่ว่าต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ก่อนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่ เขมรแดงเรืองอำนาจ ประชาชนอยู่ในความยากลำบาก อาหารการกินไม่ได้หาง่ายๆเหมือนนี้ วิธีการที่เขาจะอยู่รอดได้ก็คือการปรับตัวครับ การเรียนรู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ แล้วไอ้สิ่งที่กินได้ที่อยู่รอบตัวเราจะมาหาวิธีปรุงหาวิธีได้รับประโยชน์ ได้รับสารอาหารจากมันอย่างไร ซึ่งจริงๆในทางวิทยาศาสตร์เจ้าพวกแมลงพวกนี้ก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ ดังนั้นใครที่มาแล้วคิดว่าอยากเรียนรู้ความรู้สึกอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ย้อนหลังกลับไป พร้อมๆกับได้คุณค่าทางอาหารไปด้วย ก็ลองดูได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
แหมคุณผู้ชมคะ อันนี้ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสไปยังกัมพูชาก็น่าจะไปลองหาประสบการณ์เหล่านี้ดูบ้างนะคะ ถ้าดิฉันไปดิฉันก็จะทำแบบเดียวกันค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีทั้งนั้นค่ะ และคราวนี้นะคะเราไปติดตามดูนะคะว่าผู้คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้นั้นเขารับประทานอะไรกัน ตามไปเลยค่ะ
สำหรับคนที่อยู่ในเมืองครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการรับประทานก๋วยเตี๋ยว หรือถ้าเป็นภาษาเขมรจะออกสำเนียงต่างไปหน่อยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นรับประทานข้าวต้ม หรือว่าเขาเรียกว่าบอบอ ก๋วยเตี๋ยวของกัมพูชา จะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวของไทย แล้วก็จะไม่เหมือนกับเฝอของเวียดนาม แต่จะมีความคล้ายคลึงกันมาก จะเส้นเล็กๆ แต่ก็เป็นเส้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเรา ผักที่ใช้ก็จะเป็นผักหอม น้ำซุปจะค่อนข้างไปทางหวานนำครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ซอส ใส่พริกไทย แล้วถ้าเป็นคน กัมพูชาแท้ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเติมน้ำตาลตามลงไปอีกครับ และที่ขาดไม่ได้สำหรับอาหารกัมพูชาเกือบจะทุกจานก็คือต้องมีน้ำจิ้มครับ มีผงปรุงรสแล้วก็เติมมะนาวลงไปหน่อย อย่างเวลารับประทานก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ครับ เขาก็อาจจะคีบเนื้อออกมาจิ้มน้ำจิ้ม แล้วกินต่างหาก
ไม่ได้มีหลักฐานระบุชัดนักนะคะว่าชาวกัมพูชานั้นเริ่มรับประทานผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆในปัจจุบันนี้นะคะ ผงชูรสได้กลายเป็นเครื่องปรุงหลักที่ขาดไม่ได้ในทุกครัวเรือนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สภากาแฟจะสามารถพบเห็นได้ในย่านตลาดชุมชน แล้วคนที่มาที่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายแทบจะทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าในสังคมกัมพูชานั้นตั้งแต่ดั้งเดิมมา ผู้ชายก็จะออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนผู้หญิงก็จะทำงานในบ้าน และคอยหุงหาอาหารให้เหล่าสมาชิกภายในครอบครัว
วัฒนธรรมการดื่มกาแฟไม่ได้แพร่หลายมากในสังคมของกัมพูชานะครับ แต่ว่าเฉพาะคนที่ทำงานในเมือง ก็จะปรับตัวเป็นสากลมากขึ้น ก็จะรับประทานกาแฟเป็นอาหารเช้า คู่กับปลาท่องโก ปลาท่องโกหรือว่าที่นี่เรียกว่าชาควายน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีนครับ โดยชาวกัมพูชาเขาก็มักจะรับประทานเป็นอาหารเช้าคู่กับกาแฟ ที่นี่ก็เรียกกาแฟนะครับ แต่ว่าอาจจะออกเสียงหรือว่าสำเนียงแตกต่างไปหน่อย เขาจะออกเสียงแบบกาเฟ วิธีรับประทานก็จะจิ้มนมข้นหวาน จะจิ้มกาแฟ หรือว่ารับประทานเปล่าๆก็ได้ อันนี้เรียกว่าบอบอครับ ก็คือข้าวต้มนั่นเอง บอบอก็จะมี2แบบคือบอบอเครื่อง คือใส่เครื่อง ก็แล้วแต่ว่าจะใส่เนื้อหมู เนื้อปลา กับอีกอันหนึ่งเป็นบอบอซอ ก็จะคล้ายๆกับข้าวต้มกุ้ยอะครับ คือรับประทานคู่กับกับข้าว บางคนก็จะใส่ชาควายหรือว่าปลาท่องโกลงไปด้วย บางคนเขาก็จะใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยครับ ที่นี่เรียกว่าขนมบรรจก หรือว่าขนมจีนบ้านเรานั่นแหละครับ แล้วก็จะรับประทานคู่กับแกง ถ้าเทียบบ้านเราก็คือน้ำยา เขาจะทำใส่ขมิ้น เพื่อให้มันออกสีเหลืองๆเขียวๆ เรียกว่าสำรอขแม ส่วนที่เป็นน้ำแกงแดงๆนี่เรียกว่าสำรอกะรี
นอกจากนั้นในบางจังหวัดก็จะมีน้ำแกงอีกแบบที่คล้ายๆกับน้ำยากะทิในบ้านเรานะคะ ซึ่งที่นี่จะเรียกว่าซัมรอกะติ แต่ว่าก็ไม่ได้แพร่หลายมากนักนะคะ เพราะว่าคนกัมพูชาเขาจะรู้สึกว่ากะทินั้นเอาไว้ใส่ของหวาน ไม่นิยมเอามาใส่ในอาหารคาว ไทยและกัมพูชานั้นมีการแบ่งปันวัฒนธรรมกันอยู่ในหลายๆมิตินะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา วรรณกรรม ความเชื่อ และอาหารการกิน ดังนั้นไม่แปลกเลยนะคะ ที่เราจะเห็นอาหารหลายๆอย่างนั้นมีความคล้ายคลึงกันมาก
อันนี้หน้าตาเหมือนข้าวต้มมัดบ้านเราครับ เขาเรียกว่าขนมอันซอม ข้างในก็จะเป็น ถั่วซีกบด มันหมูอยู่แกนกลาง แล้วก็ได้กลิ่นของพริกไทย ปกติเขาจะรับประทานกันในงานบุญครับ
แหมคุณผู้ชมขาน่ารับประทานอีกแล้วใช่ไหมคะ ดิฉันเชื่อว่าถ้าดิฉันรับประทานเนี่ยนะคะ1ชิ้นเนี่ยรับรองอิ่มไปทั้งวันแน่ๆเลยค่ะ ส่วนทีมงานก็อาหารเช้าก็ทานไปแล้ว ขนมหวานก็ทานไปแล้ว เชื่อว่าพวกเขาจะมีพลังในการเดินทางไปถ่ายทำต่อไปนะคะ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย กระทรวงพลังงาน
คุณผู้ชมคะด้วยทำเลที่ตั้งของประเทศกัมพูชาที่มีความหลากหลายคือมีทั้งแม่น้ำมีภูเขามีทะเลสาบมีพื้นที่ ริมฝั่งทะเลแล้วก็มีพื้นที่ราบลุ่มอีกด้วยนะคะดังนั้นจึงไม่แปลกค่ะถ้าหากว่าเราจะค้นพบว่าอาหารการกินของชาวกัมพูชานั้นมาจากธรรมชาติเกือบจะทั้งหมด ถ้าใครอยู่ใกล้เมืองสีหนุวิลนะคะก็จะมีอาหารทะเลกินอย่างอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครอยู่ในเมืองพระตะบองก็ว่ากันว่าจะได้กินข้าวคุณภาพดีที่สุดของกัมพูชาเลย และถ้าใครอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดรอบโตนเลสาบก็จะได้มีโอกาสกินปลาน้ำจืดแบบอุดมสมบูรณ์เลยค่ะส่วนพืชผักผลไม้พื้นเมืองนั้นก็กระจายไปอยู่ในแต่ละจังหวัด แต่ถ้ามาที่จังหวัดกำปอดหรือว่าบางคนอาจจะเรียกเป็นจังหวัดกำโปดซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนั้นก็ต้องไม่พลาดที่จะแวะชิมของได้อยู่2อย่างค่ะ
จังหวัดกำปอดอยู่ทางตอนใต้ครับ มีอากาศดีๆ แล้วก็มีของขึ้นชื่อหลายอย่าง ที่ดังๆก็คือพริกไทยแล้วก็ทุเรียนกำปอดครับ
ทุเรียนกำปอดนั้นนะคะจะลูกไม่ใหญ่มากแล้วเปลือกเนี่ยค่อนข้างหนาเนื้อจะเป็นสีเหลืองส้ม มีกลิ่นที่หอมละมุนแต่ว่าก็ไม่ฉุนมากนักนะคะนิยมรับประทานกันตอนเนื้อนิ่มๆ จะได้รสชาติที่หวานมันกำลังดีเลยค่ะ
เนื้อมันจะเป็นสีเหลืองเข้มกว่าทุเรียนหมอนทองของบ้านเรานะครับ หอมมัน แล้วก็เม็ดเล็กนิดเดียว อร่อยอร่อย
ทุเรียนกำปอดนั้นนะคะผลิตได้ปีละไม่มากสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีคนมารอซื้ออยู่ตลอดเวลาเลยเรียกได้ว่าผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดเลยค่ะแล้วก็ไม่เหลือส่งออกชาวต่างชาติก็เลยไม่ค่อยรู้จักมากนัก แต่ถ้าหากว่าเป็นพริกไทยกำปอดแล้วก็ชื่อเสียงของเขานี้ต้องบอกว่าโด่งดังระดับโลกเลยนะคะ
สาเหตุที่ทำให้พริกไทยกำปอดเป็นที่นิยมน่าจะเป็นเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นที่หอมกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพริกไทยสดที่เอาไปปรุงเป็นอาหารเวลารับประทานจะรู้สึกเลยว่ากลิ่นหอมมันขึ้นจมูกถึงขนาดว่าเป็นสินค้าส่งออกชื่อดังของประเทศนี้เลยนะครับ บางภัตตาคารชื่อดังในต่างประเทศถึงขั้น request เลยว่าถ้าจะใช้พริกไทยต้องเป็นพริกไทยกำปอดเท่านั้น
มาถึงที่เสียมราชหรือเสียมเรียบ จังหวัดที่เป็นที่ตั้งของปราสาทนครวัด ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากที่สุดนะคะ จึงมีอาหารการกินหลากหลาย แต่ถ้าจะหาอาหารกัมพูชาแท้ๆนะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมต้องออกนอกเมืองค่ะ
อาหารพื้นเมืองของกัมพูชาครับ ส่วนใหญ่ก็จะผูกพันอยู่กับวัตถุดิบหลักๆอยู่ 3 อย่าง ข้าว ผัก แล้วก็ปลาน้ำจืด ซึ่งถ้าแหล่งผลิตข้าวที่ใหญ่ที่สุดและมีคุณภาพที่สุดก็ต้องที่จังหวัดพระตะบองครับ ส่วนปลาถ้าจะเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดถึงขั้นขนาดเลี้ยงคนทั้งประเทศได้ ก็ต้องมาที่ 5 จังหวัดรอบๆโตเลสาบนี่แหละครับ
ความหลากหลายทางชีวภาพทำให้เกิดระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีการประมาณกันคร่าวๆว่าในแต่ละปีนั้น ชาวประมงจะสามารถจับปลาจากที่นี่ได้มากกว่า 250,000 ตันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ60%ของปลาที่จับได้ในประเทศนี้ทั้งหมด ในฤดูกาลที่น้ำขึ้นเต็มที่ก็จะเป็นช่วงผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ของสัตว์น้ำรัฐบาลจึงมีประกาศห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดเพื่ออุตสาหกรรม จนถึงฤดูกาลน้ำลดจึงอนุญาตให้จับปลาได้
โอเค ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะมีปลาอุดมสมบูรณ์แต่ว่าถ้าไม่มีการบริหารจัดการและร่วมกันอนุรักษ์ที่ดีก็อาจจะมีโอกาสที่ปลาหมดไปก็มีอยู่2กลไกหลักๆครับที่จะช่วยให้มีปลาอยู่ได้ตลอดทั้งปีแล้วก็มีให้ถึงลูกถึงหลานกลไกแรกก็คือจากภาครัฐเขากำหนดฤดูกาลในการจับปลากำหนดมาตรฐานของอุปกรณ์แล้วก็วิธีการ อีกกลไกหนึ่งก็คือว่าคนในท้องที่ต้องช่วยกันครับสร้างกติกาเกิดขึ้นมาว่าถึงฤดูกาลนี้พื้นที่นี้อย่าเพิ่งเข้ามาจับนะให้ปลาได้วางไข่ให้ปลาได้โตก่อนแล้วถ้าหลุดจากพื้นที่นี้ออกไปก็ค่อยไปจับค่อยไปหาปลากันทำแบบนี้แหละครับถึงจะได้มีปลากินกันอย่างยั่งยืน
สำหรับคนที่นี่แล้ว โตนเลสาบเป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งครัว และเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของคนทั้งประเทศ
นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตปลาขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศกัมพูชานะครับ ชื่อเสียงของโตเลสาบยังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลายคนอยากมาเห็นที่นี่ ก็เลยเกิดเป็นอาชีพบริการนักท่องเที่ยวขึ้น ปัจจุบันชาวบ้านที่อยู่รอบๆโตเลสาบก็จะมีรายได้จาก2ทางครับ ทางแรกก็คือว่าจากการจับปลา ทางที่2ก็คืออาชีพบริการนักท่องเที่ยวครับ
ว่ากันว่าเรื่องการจับปลานั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะสำหรับคนกัมพูชา เพราะว่าสามารถเรียนรู้ได้จากการดำรงชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่เป็นงานหนักกว่าก็คือการนำปลามาแปรรูปนี่แหละค่ะ
เวลาที่เขาได้ปลาเยอะๆแล้วเขารับประทานไม่หมดเขาก็จะเอาไปแปรรูปครับอาจจะเอาไปทำเป็นปลาแห้งหรือเอาไปหมักก็ได้ซึ่งการหมักปลาในแบบของกัมพูชานั้นก็มีหลายแบบครับอาจจะเอาไปทำเป็นปลาเอ้อ ปลาฮก ซึ่งปลาฮกเนี่ยนะครับ เป็นเมนูหลักหรือว่าเป็นส่วนประกอบหลักที่อยู่ในอาหารกัมพูชาแทบจะทุกมื้อครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะประหกจะถูกนำมาเติมเครื่องสมุนไพรเพื่อที่จะแต่งกลิ่นให้หอมแล้วก็มักจะทำสุกโดยวิธีการที่นิยมกันมากคือการนำมาห่อใบตองแล้วก็ปิ้งแบบนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 10-15 นาทีนะคะเราก็จะ เริ่มได้กลิ่นหอมลอยมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนอาหารประเภทแกงที่เรียกว่าซัมลอนั้นก็ต้องปรุงรสด้วยประหกเช่นกันนะคะ
วัฒนธรรมการรับประทานอาหารของชาวกัมพูชาที่อยู่ในชนบท เหมือนกับบ้านเราเป๊ะเลยครับก็คือว่ามีสำรับอยู่ตรงกลางแล้วก็มีกับข้าวสมาชิกในครอบครัวก็นั่งล้อมวงกัน โดยอาหารหลักๆที่เขาจะต้องมีเกือบจะทุกมื้อก็คือว่ามี ปลา ผักแล้วก็แกงซึ่งแกงของเขมรก็จะเรียกว่าสมรอ ซึ่งสมรอจะเป็นได้หลายแบบเลยนะครับจะเป็นทั้ง สมรอที่เป็นแกงจืดก็ได้เป็นแกงส้มหรือว่าเป็นแกงพริกแบบแกงกะหรี่ก็ได้และเกือบจะทุกเมนูอาหารจะต้องขาดไม่ได้ก็คือปลาหก อาจจะมาในรูปของเนื้อปลาหกเลยเอามาปรุงรส หรือแทรกอยู่ในพวกแกง ใช้เป็นเครื่องปรุงเป็นน้ำปลาหก จานนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับเรียกว่าปลาหกขจ๊อบสลักเจก ก็คือว่าปลาหกห่อใบตอง วิธีการเขาก็เอาปลาหกไปปรุงเครื่องแล้วก็ ห่อใบตองปิ้งจนหอมได้ที่ งัน ชะงันภาษาเขมรแปลว่าอร่อยครับ
คุณผู้ชมคะถ้าจะสรุปว่าประหกของกัมพูชานั้นคือปลาร้าของไทยคงจะไม่ถูกซะทีเดียวนะคะเพราะว่าก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่เห็นหรือว่ารสชาติ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยและกัมพูชาเท่านั้นนะคะที่มีวัฒนธรรมอาหารการกินแบบที่เรียกว่าเป็นการหมักปลาจะว่าไปในประเทศพม่าก็มีลาวก็มีเวียดนามก็มีลงไปทางตอนใต้มาเลเซียก็มีค่ะคุณผู้ชมคะอินโดนีเซียก็มีฟิลิปปินส์ก็มีดังนั้นถ้าหากว่าในกรอบของสมาชิกอาเซียนจะใช้เรื่องของการหมักปลาเป็นหนึ่งในสื่อกลางในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมเข้าหากันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะอาหารแต่ละจานของแต่ละชาตินั้นมักจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศนี้เราจะเห็นได้ว่ามีร้านอาหารเวียดนามตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก ก็เชื่อมโยงไปนะคะว่าประเทศนี้กับเวียดนามนั้นก็มีความเชื่อมโยงกันตั้งแต่สมัยสงครามมาแล้วค่ะ และประเทศนี้นะคะก็มีกบมีอึ่งมีแมลง มีงูที่วางขายอยู่ในท้องตลาดเต็มไปหมดเลยค่ะ ด้วยความที่มีปริมาณมาก แล้วก็ในช่วงที่เจอภาวะสงครามนั้น พวกเขาก็ไม่มีอะไรรับประทาน ก็หาวิธีในการจัดการเอามารับประทานให้ได้ คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการทำความเข้าใจเรื่องอาหารนั้นทำให้เรารู้เรื่องอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ
ถ้ามาที่เสียมเรียบครับบนถนนเส้นหนึ่งเรียกว่าผับสตรีทนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มักจะสะดุดตากับรถเข็นที่ขายอาหารประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นของกินแปลกๆครับ How much is this? $1. What is this? Snake. What kind of snake? Water snake. เป็นงูน้ำครับ ลองชิมดูดีกว่าครับ Can I try one? กรอบๆครับ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ
งูน้ำหรือว่า water snake นั้นนะคะ ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะ จะอาศัยและหากินอยู่ในน้ำเป็นหลัก สามารถแพร่พันธุ์ได้ง่ายทำให้ที่นี่มีงูน้ำแบบนี้จำนวนมากเลยค่ะ
เขาบอกว่างูน้ำหาได้ทั่วไปครับ คือชาวประมงที่ไปจับสัตว์น้ำส่วนใหญ่ก็จะได้งูน้ำมาด้วย เราก็เลยลองมาดูที่หมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งครับ ที่อยู่ริมบึงน้ำเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ว่าเขาจับงูน้ำยังไง
ดูเหมือนว่าวิธีการจับงูน้ำจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะเกือบทุกที่ที่ไปดักปลา
ไม่กัดจริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ก็มักจะมีงูน้ำติดมาด้วยอยู่แล้ว
เขาว่าไม่กัดก็ไม่กัด โอเค ขั้นต่อไปก็คือไปดูกันว่าเขาจะทำยังไงกับงูที่จับได้ครับ เขาบอกว่าเขาไม่เคยทำ
เมื่อลอกหนังแล้วก็เอาเครื่องในออกแล้วนะคะ เขาก็จะล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำไปปรุงรส
ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันก็อร่อยนะ เหนียวเหนียวหน่อย แต่ก็ไม่เหนียวมาก อร่อยกรอบ ใครอยากลองก็เชิญได้นะครับที่กัมพูชา
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของอาหารการกินในประเทศกัมพูชา ดิฉันเชื่อว่าการนำเสนอในวันนี้จะทำให้เรารู้จักกัมพูชาในมิติที่กว้างขึ้นและลึกขึ้นค่ะ และคุณผู้ชมชอบเมนูไหนเป็นพิเศษสามารถเข้ามาแบ่งปันกับพวกเราได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศา ติดตามรายการย้อนหลังที่ YouTube Channel เนื้อหาที่ Post Today สัปดาห์หน้าไปผจญภัยชิมอาหารแปลกๆใหม่ๆด้วยกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้ามาถึงจาการ์ตาแล้วอยากลองรับประทานอาหารที่เป็นแบบร้านข้างทางหรือว่า streetfood เดินไปเลยครับ ไปลุยไปถามแล้วก็ไปทำความรู้จัก ที่นี่เขาจะมีเป็นลักษณะเป็น food tour ก็คือว่าพาเดินพาชิมแล้วก็แนะนำ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.